มาเอาฟืนครับเอาฟืนไปหนึ่งเข่าครับคือว่านี่ป่านี่มันเป็นป่าไส้สอยของชุมชนเขาป่ามันโดนสมบูรณ์แล้วนี่ฟืนแห้งฟืนหยังไม่แห้งไม่เล็กไม่น้อยมันเยอะ
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่ป่าภูถ้ำภูกระแตนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของป่าสงวนแห่งชาติภูระงำเป็นตอนล่างเมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้มันจะเป็นไร่มันไร่ปอหมดเลยทีนี้เนี่ยมันก็เกิดความเสื่อมโทรมเมื่อมันเกิดความเสื่อมโทรมเนี่ยทรัพยากรมันก็ร่อยหรอเราก็เลยมาฟื้นฟูป่ากันดีกว่า จะได้ทำให้ฝนดีเนี่ยนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น
การจัดการป่านี่คือว่าเขามีกรรมการมีมีประธานมีเลขาอย่างทุกอย่างแล้วนี่เขาจะตั้งกฎระเบียบโดยมากเขาก็ที่ให้ที่ว่านี่จังเห็ดนี่เก็บได้จังสมุนไพรนี่ห้ามเอาออก ห้ามห้ามขุดห้ามบางต้นไม้ทุกอย่างห้ามขุดออกจากป่าถ้าจะเอาไปเฮ็ดปลูกยังก็ต้องเอาเมล็ดไปปลูกไม้แห้งนี่ต้องใส่แต่ไม่แค่แค่เล็กๆคำนี้ไม่ไงเขาก็บ่ให้ออกไปเพราะว่ามันจะไปแปรรูปแนวอื่นได้
หลังจากที่เรารักษาป่ามาช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็มีคำถามว่าเอ๊ะรักษาป่าแล้วได้อะไรเราก็เลยทำวิจัยในเรื่องของการใช้ประโยชน์ทางตรงจากป่าภูถ้ำว่าเราใช้ประโยชน์อะไรบ้างมันก็จะมีการเก็บเห็ดเก็บผักเก็บสมุนไพรนะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์นี่ก็ ถ้าเราไม่มีพื้นที่ป่าธรรมชาติแบบนี้เราต้องปลูกหญ้าเองหรือต้องซื้อหญ้าอะไรเงี้ยมันก็จะ ใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะชาวบ้านเข้ามาเก็บหาของป่าก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารที่สำคัญเนี่ยที่เราได้ค้นพบก็คือเรื่องของไม้ฟืนก็คือรถเข็นคันหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งถ้าเทียบกับแก๊สเนี่ยมันก็แก๊สหนึ่งถังก็ใช้อยู่เดือนหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเขามีฟืนอยู่หนึ่งคันรถเขาก็ลดใช้แก๊สไปหนึ่งถังหรือลดเงินต้นทุนไปกว่า เกือบสี่ร้อยบาท ต่อเดือนนะครับถ้าหนึ่งปีก็ตกไป สี่พัน กว่า แล้วทีนี้ในคนอำเภอแวงน้อยเนี่ย เรามาวิเคราะห์ดูแล้วว่าหมื่นครัวเรือน หมื่นครัวเรือนเนี่ยคือสามารถที่จะลดต้นทุนประหยัดพลังงานได้เนี่ย เดือนหนึ่งก็หมื่นถังอ่ะถ้าสี่ร้อยบาทต่อถังก็ ตกสี่แสนอ่ะ
ตามแถวแถวหมู่บ้านแถวแถวนี่เขาสิมาเก็บเก็บฟืนเนี่ยเก็บไม้แห้งไปเฮ็ดเสียเพิงหรือไปเฮ็ดฟืนหุงต้ม คือว่าหนึ่งเขาเนาะบ้านเขาเอิ้นหนึ่งเขา ทำแกงทำปิ้งย่างทุกอย่างครับแต่ว่าในครอบครัวเขาน่ะที่ใส่เสียเพิงก็ต้องใส่ไม้ฟืนทั้งนั้นครับแก๊สนี่ก็เสริมไว้คือกันบางบางครัวเรือนเขาก็เสริม แก๊สนี่มันจะใช้เวลาเร็วๆ หรือว่าไข่เจียวต้มน้ำร้อนหุงข้าวหนึ่งข้าวนานๆนี่เขาจะใส่ฟืนเพราะว่าอร่อยกว่ากันฉะนั้นคนชนบทเขาต้องใส่ ฟืนเป็นเชื้อเพลิงหุงต้มหรือทำกับข้าวกับอย่างทุกอย่าง คนที่เริ่มใส่แก๊สคือตอนที่ว่านี่บ่มีเชื้อเพลิง ใส่แก๊สนี่วันนี้ก็รายได้ก็บ่มีมันก็เพิ่มรายจ่ายเข้าไปอีก ถังหนึ่งมันก็ก็บ่แพงหรอกแต่ว่าเงินมันหายาก ป่าอุดมสมบูรณ์แล้วนี่มันก็สบาย พวกบ้านผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใส่ฟืนเลยภูมิใจมากที่สุดแล้วเพราะว่าอยู่กับป่าใส่กับ ใส่ฟืนมาแต่ใดเท่าใดนี่มันเป็นการที่ว่าลดรายจ่ายมากที่สุดเด้บ้านนี้จงค่อยรู้แล้วว่าป่าของเขานี่ มันมีความสำคัญต่อชีวิตของเขาตามคนชนบทเพราะว่านี่ ไม้ฟืนเนี่ยขาดบ่ได้เลย
ถ้าทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่เขาใช้ตรงนี้มันช่วยลดพลังงานช่วยลดเงินเขาได้ในกระเป๋าเขาได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ยิ่งเขาจะมีส่วนร่วมในการที่จะ ลุกขึ้นมาจัดการป่าได้ได้มากยิ่งขึ้นพลังงานเนี่ย ผมว่ามันก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ราคามันก็สูงขึ้นอัพขึ้น แต่ไม้ฟืนไม่ได้ซื้อได้หาเลยเพียงแต่เราเราเราช่วยกันดูแลรักษา ก็สามารถที่จะ ใช้ทรัพยากรแบบฟรีๆ ที่มีคุณค่าแล้วก็ ลดต้นทุนการดำเนินชีวิตเราได้ด้วยป่าพวกนี้มันมันช่วยเวลามันเกิดวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ต้องเข้าเมืองคุณเข้ามาที่นี่คุณอยู่ได้คุณไม่ตายก็แล้วกันโควิดที่ผ่านมาเนี่ย รายได้ก็ลดน้อยลงนะครับถ้าสมมุติว่าเราลด ไปเดือนละสี่ร้อยได้เนี่ยอันนี้มันก็ช่วยชีวิตเรา